ขอดูตอนยืนหน่อยครับ
น่าจะ
laning phase ครับ
น่าจะต้องอย่างนั้นแหละแต่เอเลนวิ่งล่างเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย อีเลส
โอ้ my god
ตูจักรกลหมายเลขศูนย์ครับ
Mechanized Hero อะ ลิโป้นี่เอา skin นั้นมาเปล่า กันจังหวะขายพอดีเลยนะโบ๊ะบ้าเลยนะ
ครับ ไม่เดินสามกลางไม่แล้วด้วยอีเลสไปเคลียร์คีปก่อนเลยครับ
ชัด ชัดเลยคราวนี้ โอ้
โอ
เอมิลี่ middle lane เหรอฮะ
โอ้ลำบากแล้วครับ
หันไปทีออกแบบมงกุฎอโพคาลิปแล้วอาแล้ว
โอ้น้องเวฟกับ skin ที่น่ารักไขลานมาเลยครับ
ครับ นี่แก๊งสีชมพู
โอ้เรียนนะ
สามคนเลยนะ
ใช่ครับ
ลิเลน่าวิฟแล้วก็คาเฟนี่
คาเฟนี่
แก๊งสาวสาวสาวฮะ
คือปกติผมเคยเห็นก็จะเป็นลิกเตอร์กลางเนี่ยยังโอเคเอมิลี่กลางเลยเหรอครับ
ผมรอดูอย่างเดียวฮะไม่กล้าพูดอะไรเลยไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตจริงๆฮะไม่มีข้อมูล
อันนี้ผมว่ามันเป็นการ flexible ไปเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายมาแก้ไขเรื่อง position เอานะครับ
อ้าวแล้วยิงเดอะแมนอยู่ฮะ
ยิงยัดแล้วเต่าเอ็กซ์สตันโดนเดอร์แมนด้วยขึ้นหน้านี่ครับสปินนี่ครับจ่อครับเอาปืนจ่อยิงขมาบครับได้ครึ่งหลอด
แล้วทำไมอีซี่ถึงอยู่ตรงนี้นานมากแล้วนะเนี่ยลิเลียน่า
อ่า
support เหรอ
เล่นอารมณ์แบบเป็นสอง sup ตอนนี้ครับแล้วปล่อยกลางให้
ให้เซลลิน
เซียวหลินรับนะครับโบะใส่เข้าไป
โอ้นี่มันอะไร นี่แผนอะไรอะเนี่ย
ตอนนี้เมื่อเป็นกลางเป็นเอมิลี่ก็ปล่อยได้ครับ แล้วรวบมาได้เต่าเอ็กซ์นี่ครับแบบนี้ติดกำแพงแล้วจะออกได้ไหมพยายามที่จะวิ่งแล้วเป็น first blood ที่เซียวหลินได้ไปครับ
อาเบารวบได้ก็ เป็นงานง่ายของเพื่อนที่เหลือฮะวิ่งกันมาพอดีเลยสี่คนตรงนั้นรุมแป๊บเดียวเท่านั้นนะส่วนตัวของอลิสน้องก็ร่วงลงไปฮะ
ครับ แล้วโอ้โหโป๊กไปก่อนครับ นี่ครับ
โอ้โห
ขึ้นมาครับบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ win rate นะครับคริสิกนะครับจากสิบเกม
นี่ไต้หวันนี่ก็ถือว่าเป็นกินกบเหมือนกันนะฮะเนี่ย
อืม
คริสซิสของประเทศเขานี่ถือว่าเดือดหลายคนเลยทีเดียว
หลายคนสงสัยนะถ้าเรียกว่าเอ้ยเป็น
หนึ่งกิโล
เอ บี อาเป๋าหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะเขาส่งเสียงให้นะว่าเป็นอาเป๋านะครับ
อ่ะปอป้า
เออ
โอเคโอเคโอเค
เป็นเหมือนกับ จีนจีนไต้หวันอะ
ครับผมขออภัยจริงๆถึงหน้าผมจะจีนแต่ผมพูดไม่ได้เลยภาษา
เฮ้ยแต่มันมีเสน่ห์ของความจริงแล้วตรงนี้เข้ามาก่อนแล้วแล้วคลิกใส่เข้าไปแล้วคิวคิวเลเซอร์เผาช็อตตามอีเลสแล้วอาร์โนเลตเข้ามาแต่ตรงนั้นคือคลิปแต่หันกลับไปเลี้ยวโซไทดิ้งได้ครับ
เว็บ
ได้คิสิกมาฮะ
เว็บเดียวเท่านั้นนะจากหน้าจอมีอยู่คนสองคนตู้มเดียวฮะแปดคนเต็มในหน้าจอนั้น
ทำไมมันเติมมันเร็วจังครับเมื่อกี้นี้
แล้วไม่ใช่แค่ฝั่งของบาซ่าอย่างเดียว HKA ก็เติมไวฮะแต่บาซ่ามาเยอะกว่าฮะก็เลยได้
ครับ
support ไปแลกชีวิตกันไปฮะสำหรับ support นะคนละตัวแล้วอีซี่โดนต่อตรงนี้
เกี่ยวอู้พยายามจะชาร์จเฮ้ยนี่เป็นลูกอะไรถุงเงินถุงทองมั้ย
น่า
ผมไม่ค่อยชิน skin นี้เท่าไหร่ ปกติแล้วเห็นเป็นดอกบัวหรือไม่ก็ฟุตบอลโลก
อ่า
เกมนี้แจก skin กันยับเลยครับ skin สวยๆนี่ขวดนมหรือเปล่า
สวยงาม ด้านบน
มาปัดลีลาเออมาร์คโอลานเตอร์ขึ้นมากับพงกุลเลอร์ครับ trade กันได้ครับมาร์กี้บอกมันยืนได้ทั้งวันครับพี่
แต่เอาแคสไม่ได้ใส่ skin มานะ
เอาแค่เป็นดิกเตอร์ธรรมดา
ครับเรียกได้ว่าตกไม่ได้อ่านรายกลุ่มนะคิวคิว
ฟิลซิเลตมาอีซี่บอกจะตายไหมพี่ต้องออกไปเลยด้วยอาร์บินิกเบิลครับแล้วยังออกได้อยู่อาเบาพยายามค้ำหน้าอยู่ครับเดอะแมนยิงข้ามกำแพงไม่ได้ครับ
โอ้เมื่อกี้
โอ้
คิวคิวโดนวิ่งตามหลายตัวแล้ววิ่งเข้าไปสวนเขานี่คือแอบตกใจอยู่แต่ว่า back เขาดีครับบาซ่าเกมมิ่งกันเราวิ่งมาพอดีด้วยฟิสเลสสาดไปฮองโกที่จูดก็เลยต้องเป็นฝ่ายถอยแทนนะ
โอ้เอลดีครับเดอะแมนสไลด์หลบผมชอบ skin นี้แล้ว ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ครับแต่ปลาขวดนมไม่ค่อยได้เห็นวิฟด้วยแหละ
คุณไดโนเสาร์
โอ้น่ารัก แต่ skin ที่สวยที่สุดครับเฟนี่ผมก็ให้นะ
เนี่ยเชอรี่บอสซัมนี่แหละฮะ
นี่แหละ สวยที่สุดแล้ว
พูด พูดภาษาญี่ปุ่นด้วย
เฮ้ยเราเอาปืนขึ้นได้แล้วครับอีเลสโอ้โหโดนปลาขวดนมครับปกติปลาถังอันนี้ปลาขวด
อาเปาอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่เปาแล้วเปา
ครับ
ยืนจ้องอยู่ถ้าเอเรสแหลมสักหน่อยนี่อาจจะโดนลงโทษแต่ว่าเหมือนกับสัญชาตญาณดีครับพออาเปากด skill ปั๊บวิ่งออกเลยเอเรส
โอ้โห ต้องบอกว่าคู่นี้เกมนี้มันสำคัญนะครับฝั่งหนึ่งจะตีเสมอนะครับฝั่งหนึ่งจะขึ้น match point นะครับ เกมนี้ก็เลยดูจะทรงๆไปก่อนนะครับจะไม่ค่อยกล้าบวกเท่าไหร่ครับ
แล้วผมว่าเกมนี้บาซ่าเกมมิ่งจ่ายหนักด้วยนะเรื่องของตัวละคร
อืม
หยิบมาแต่ละตัวนี่คือ top tier ทั้งนั้นนะเหมือนกับเราเห็นตัวเหล่านี้ได้บ่อยๆในรอบ best of two ด้วยซ้ำยกเว้นอาจจะแค่เอมิลี่ตัวเดียวเท่านั้น
ฮะ เต่าเอกครับมาเลี้ยงอีเรสครับบอกเต้เต้เดี๋ยวเต่าจ่ายให้
แก๊งเต่าเต้
เออ แต่ตรงกลางก็มีเอมิลี่ไปด่าครับบทน้อยหน่อยครับแต่ไปตัดทรัพยากรได้ครับระหว่างมาร์กี้กับดีซีบีไปตัดตัวเล็กได้ เงินก็โอ้โหเท่ากันเลย
เป๊ะๆห้าสิบเอ็ดจุดสองที่ดูกันอยู่ตอนนี้
ย้ำว่าถ้าคนเห็นตัวละครเอ๊ะทำไมยืนเล่นอย่างนี้นะครับคิวคิวเล่นเอมิลี่ยืนกลางนะครับ
แล้วไม่มีการสลับ carry มากลางแต่อย่างใดด้วยฮะคือเล่นแบบ
ครับ
standard เลย รอดูอยู่อะ
แล้วตันคิดสิกครับวินวอล์กอยู่แล้วปล่อยตุ๊กตาหิมะไปแล้วครับบางคนโฟสด้านหลังครับอีซี่เบรกให้ก่อนครับบานิ่งไลท์ชายนิ่งไลท์แล้วมีคิวคิวเข้ามาครับแต่ด้านบนยกไปสองครับจะไป trade เหมือนกันก็ไม่ได้ครับ
แล้วเอมิลี่นี่จะซื้อแบบ pure tank เลยหรือเปล่าครับแบบนี้ไกอา standard ชิ้นแรกนี่ผมเริ่มนึกถึงมาจ้าแล้วฮะ กับการใช้
โอ้
Kick Blade ในการดูดเลือดเหมือนกับที่มาจ้าสามารถทำได้
ครับ
แล้วจังหวะ team fight คืออาจจะไม่ได้อมตะก็จริงแต่ว่าจังหวะการแปลงร่างก็สามารถที่จะทำให้ตัวเองอึดขึ้นได้เยอะอยู่
แล้วเนี่ยคิวคิวยืนรออยู่นะครับระวังนะครับมีฟิกไม่มีฟิกไว้เป็นสปินสปินสปิน
นะ
อ่าเราช็อกกันออกเข้ามาดื้อๆแล้ววางโอโดโฟใส่แต่เอ้าคิวคิวบอกอ้าวไม่นัด ถอยหลังเฉยเลยครับ
คนหนึ่งซ้ายคนหนึ่งขวา
ใช่ครับ
มันก็เลยไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเป็นพิเศษเกิดขึ้นตรงนั้นเพราะ HKA เองก็ ไม่ได้กลัวแค่อลิสตัวเดียวอยู่แล้วฮะเพราะคิวคิวไม่ได้วิ่งมาด้วย
ตัวที่ก็บอกคิวคิวถ้าออกแทงแล้วอ้าวคอนซิเมนต์มาครับแล้วพยายามที่จะเข้าไปครับเอาแคสงัดถึงก็จริงแต่มันไกลเกินที่เพื่อนจะตามครับ
เลือดมันเด้งบ่อยมากเลยนะสังเกตไหม
อืม อันนี้ยังไม่ใช่ patch ที่มี Recovery นะฮะ
ครับ Recovery Plus
ครับแต่ด้านบนไปแล้วครับสองคนครับไปใส่ป้อมโอ้โหเกือบแตกเหมือนกันเอาแคทรับอยู่แล้วมีด้านหลังครับอีซี่เข้ามาจะพยายามจะข่วนแต่ไปแล้วครับเอาโนเลตหนีไปหรือมาร์กี้เป็นคนเดียวฮะ
แต่เอาแคสหลังได้ โอ้แบบเด็กเด็กชายบีมบอกไปก่อนนะเพื่อนมากี้สู้ๆแล้วก็หายไปจากจอภาพฮะ
เกมนี้เหมือนเซลลินไปตรงไหนก็ไม่มีให้เล่นครับเหงาทุกที่เหมือนกันครับ
แต่ฟาร์มไวมากนะฮะ
ยังกดดันกันอยู่ครับ แล้วหันมาเปิดที่อาร์บิโซดากอนครับ ถ้าเล่น late game ไปก็ดูดีอยู่เหมือนกันนะครับตัวฝั่งบาซ่าเกมมิ่งครับ
แต่ เอช เค เอ เองก็ไม่ได้น้อยหน้าเท่าไหร่ในเรื่องของ late game เพราะฉะนั้นน่าจะต้องดูกันยาวๆเพราะลิเลียน่า late game ก็โหดมากแล้วโดนรวบตรงนี้คิวคิว
จันทร์สายไปต่อแล้วเบิร์ดต่อจากคิวคิวไม่สนครับหันมาเตะสวนครับไม่สนนะฮะแล้วเรียกฮิปโป้มาด้วยครับโอ้คิสิกต้องพินบล็อกหนีแล้วพยายามจะกาบิเทชั่นพูลรวบมาครับเสี่ยวหลินเข้ามาด้านหลังปิดมาร์กี้ไปได้ครับแล้วมีอาร์คโดเลตเติมมาด้วยเด็กชายบีมแล้วพยายามจะเข้าไปที่เอาแคสครับจะสวนหันมาเถียงเถียงหน่อยเถียงทำไมเถียงแล้วถอยดีกว่าครับ
อึดจัด เมื่อกี้ไม่มีคาเฟนี่ใน fight ฮะเอเรสเมื่อกี้ยังอยู่ที่เลนล่างอยู่ทำให้ฝั่ง เอช เค เอ ได้เปรียบกว่าใน fight ฮะแต่ว่าจังหวะแรกที่เห็นว่า คิว คิว โดนรุมหนักขนาดนั้น แต่ไม่ตายนี่เรื่องของ item เลยแล้วตรงนี้โดนดวลกัน หนึ่งหนึ่ง กลายเป็นฝั่งของเดอะแมน solo kill ไปได้ก่อนเด็กชายบีมกำลังตามมาแต่ว่าอาเป๋ามา save ให้แล้วเดอะแมนกำลัง flicker หนีแต่ว่าเด็กชายบีมทำได้สวยกว่าในจังหวะนี้โซดีวายวิ่งเข้าไปใส่แอคโนเลตถอยกลับไปฮะสุดจออีซีต้องการจะไล่ต่อแต่ว่าเต่าเอ็กและเด็กชายบีมรอดเข้าป้อมไปแล้วฮะ
โอ้ยแลกกันกับมาร์คออฟฟอร์นะครับโซโล่กันไปโซโล่กันมาจริงๆครับแหมมันบทท่อนฮุกเข้าท่อนโซโล่ครับผัดกันนะฮะ
เปิดแป๊บเปิดแป๊ดกันไปฮะรูดกีตาร์กันเพลินด้านล่าง
แล้วจะ เซทาวเวอร์เอาแคสกับอีซี่แล้วเหลืออลิสตัวน้อยๆแบบจากกันแล้วมีเอมิลี่วิ่งมาไกลๆมาตันไหมยัง
มาไม่ทันแล้วฮะคิวคิว เอ้ายังทันอยู
ยัง save ได้อ่ยู่ครับ
ที่แล้วดูป้อมอีกแล้วฮะหลอดดำปีเหมือนเกมนั้นเลย
แล้วตรงกลางครับช็อกแอนโอป๋าขวดนกก็มีฟูซิเลตมารับกับลิโป้ของมาร์กี้เคลียร์ได้ครับ
แต่ต้องจ่ายเอาติทั้งคู่ทั้งฟิสิเลตแล้วก็คอนคอเรอร์ เอาเมาส์ไปฮันเตอร์ใส่เลยฮะเอาแคส
แล้วเอ้ยไม่ถอยครับโอ้ยทำไมดื้อครับ
เลือดเลือดคิวคิวไม่ลดเลย
อึดมากครับเอมิลี่ฮะ
เฮ้ยผมต้องมองตัวนี้ใหม่แล้วเอมิลี่แบบแปลกมากอะดัสเลเยอร์โดนเปิดโดยฝั่ง เอช เค เอ ทันทีแล้ว damage เวอร์มากครับขอชิงโชคสักนิดนึงฮะเต่าเอ็กแต่ไม่ได้ไป
นึกว่าเต่าเอ็กชิงโชคได้นี่หาเลยนะแล้วจังหวะนี้ครับเอาแขนไปไล่กับคิวคิวจังเกิลไซด์ไปสองทีคิวคิวบอกคันคันคิวคิวบอกมาคันคัน
หาเลย นี่สมชื่อ คิว คิว คันคัน
เกาหน่อยเกาหน่อย
คิว คิว ย่อมาจาก คิว ยู เอ็น คิว ยู เอ็น
กันและกัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้
แต่ตรงนี้คอนซิเวนต์มาแล้วพยายามที่จะรวบแล้วรวบได้ครับแต่ด้านหลัง damage มาพอไหมไม่ถึงครับแล้วโดน stun break เอาไว้แล้วไปที่ป้อมแทนครับ
ก็ยังไม่ตายอยู่ดีคิวคิวแต่ว่าเสียป้อมไป แล้วด้านล่างเองก็เหมือนจะเสียอยู่แล้วว่าป้อมเหลือเลือดแค่นั้น
ภาพเดิมๆป้อมคอสเพลย์อีกแล้วไม่เห็นหลอดเลือด
score kill ต่างกันนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าเงินของ เอช เค เอ นำไปค่อนข้างจะเยอะทีเดียวประมาณ สามพัน กว่าๆเลยฮะ
ครับแล้วมันมีผลนะ
แล้วเปิดไปที่ Abyssal Dragon Kredas ฮะยังเป็นร่างธรรมดาอยู่
เจียโก้บอกเรื่องการเงินนี่เพนเงินตามคลิกแนกอยู่ สองพัน เลยนะครับมันมีผลในการ
ครับ
burst damage ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วที่ว่าทางฝั่งของอีซี่ปล่อยให้เซียวหลินเคลียร์กลางบ่อยอยู่
ครับ
รวมถึงช่วงเวลาที่เซียวหลินเองไม่ค่อยใช้เวลาในการ gank นะไม่กดดันตัวของเอเรสเท่าไหร่เน้นฟาร์มด้วยตัวเองซะมากกว่าทำให้เงินของเขาเนี่ยจะไปดาบแดงแล้วนะฮะ
โอ้โหเร่งเงินมากๆเลยครับกิ๊กเนี่ย โดดไปแบบ
นี่ยังไม่สิบนาทีเลยนะ
ใช่ครับโดดไปเยอะมากเรื่องของเงินนะครับ ตัวเดอะแมนเองก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะ
ฉีกอยู่คนเดียวฮะ ไปไกลสุดๆเลยฮะนำ carry ทีมตัวเองอยู่ สองพันห้าร้อย
โอ้โห คลิปกลางครับสัมปทานของเขาเลยครับเร่งเพื่อให้คิกแน็กเนี่ยไป burst damage แล้วหวังที่จะปิดสกอร์เดินเกมให้ได้ครับ
และเป็นลิเลียนาที่ไม่หวังรวยฮะเกมนี้สำหรับอีซี่ ดู item ซื้อมานี่แต่ละชิ้นนี่คือเพื่อเพื่อนทั้งนั้นเลยฮะ
ด้านล่างคีไปตีครับแต่ออกมาแล้วครับเสี่ยวหลินโดนเกี่ยวโฮโดโฟแล้ว stun ทันครับแล้วมาแล้วจะอ้างโนเลเข้าไปเสี่ยวหลินต้องกดบาร์ฟอสยื้ออยู่แล้วเพื่อนต้องมาบังคับไฟเดอะแมนพยายามจะยิงแต่โดนทางด้านของ ดี ซี บี เข้าไปลำแล้วกลายเป็นอีซี่ที่สวนใส่
เฮ้ย
ดี ซี บี ได้ไปฮะแล้วคิสสิกล้มตามลงไปครับแล้วยังฟรีอยู่เอาแคทมารอจ่าย
เอาแคสเอาแคส
skill แล้ว flicker ยัดไปที่อีเลนแล้วเรียบร้อยเลยครับมากับเดอะฮันเตอร์ป่ายเข้าไปแล้วด้านหลังติดอยู่คนเดียวครับยังล่วงลงไปอีกหนึ่งตัวครับแล้วต้องไปกดเกิดที่บ้านฮะ
โอ้ บาซ่าสวยแล้วแต่ เอช เค เอ สวยกว่าครับไฟนี้ โอ้โห ช็อตที่เปิดก่อนนะบาซ่ากิมมิ่งคนเยอะกว่ามาก เอช เค เอ ต้องรออีซี่แล้วก็เอาแคสวิ่งมากว่าที่จะมาถึงก็ fight ของ เอช เค เอ เหมือนจะพังไปแล้วแต่ว่าจังหวะช็อตเมื่อสักครู่นี้จังเกิลสไตล์ฟิกเกอร์งัดโดนเอเรสเต็มๆเลยเอาแคส
ทีเดียวหายไปเลยนะครับเน้นๆเลยครับ
สวยมากฮะ
มีตัวข้างหน้าสองตัวนะไม่เปลี่ยนเป้าหมายนะครับเป้าหมายคือ อีเรสครับข้ามไปไกลมากจากพุ่มสู่พุ่มครับ
ไม่สนใจครับคนข้างหน้าเป็นใครครับไปที่ตัว damage เท่านั้นแล้วทำได้ซะด้วยสำหรับเอาแคสสี่ต่อหก
โอ้
kill ว่าตรงนี้ เอช เค เอ ยังคงคุมเกมอยู่
และเห็นได้ชัดครับเรื่องที่เราพูดกันไว้เรื่องของ ดี ซี บี damage เหมือนจะไม่พอครับเข้าไปแล้วแล้วมันปิดไม่ได้ครับ
ปกติตัวอย่างเพนที่ต้องการให้เพื่อนทำให้จังหวะแรกด้วยฮะพอให้ X Knowledge โดนไอช็อตที่เมื่อกี้เซียวหลินโดนไปก่อนก็จริงนะแต่ว่า skill โดนหลบได้ไปหลายครั้งอยู่นะฮะ
ช็อกแอนอออยู่แล้วเอมิลี่คิวคิวเข้าไปเตะใส่ที่เดอะแมนครับที่เป็นแล้วมีอาร์เดเลตตามเข้ามาแล้วจะ knock up อีกได้เดอะแมนไปแล้วครับสำหรับปาร์กี้ครับจุ๊บทับโชว์เลสเลียสวยมากๆตรงนี้ดวงเอาช็อตยืนอยู่แต่เซียวหลินเข้าไป burst ใส่อีเรสได้ครับในพุ่มนั้น
ต้องวิ่งฮะ
แล้วจะขึ้นยังไง
เลือดน้อยกว่าตรงนี้สี่คนนะ เอช เค เอ ที่นำอยู่บาซ่าเกมมิ่งมีแค่สามคนเท่านั้นช็อตเมื่อสักครู่นี้ฮะยังคงเป็นเป้าหมายมีไปพุ่งชนของเซียวลินฮะวิ่งใส่เอเรสคนเดียวอีกแล้วคาเฟนี่เกมนี้โดนโฟกัสหนักมากอะ
เล่น tower แล้วครับแล้วไล่พื้นที่ก่อนสำหรับคิสซี่ครับไล่ได้ครับ stun โดนสามก็จริงแต่ tower มันย้ายไม่ได้แล้วอ้าวใส่สวนไปที่อัลบอลท่าบ้างครับคิสซิกแล้วมีเอาแคสเข้ามารับแล้วได้ไปก่อนครับเอาแคสสวนกับตรงนี้อยู่อยู่อยู่สามคนครับกับคลิกแนกใส่แล้วไม่ตายฮะ
ไม่ แมลงสัตว์กัดต่อย ยังดีฮะ ที่เอาตัวรอดออกมาได้แบบหวาดเสียวเหลือเกินนะ damage ขาดไปเล็กน้อยเท่านั้นแต่เกมนี้เซียวหลินอันตรายมากๆเงินขึ้นหลักหมื่นไปแล้วดาบแดงมาแล้ว ตูมเดียวหายนะฮะสำหรับด้วงตัวนี้
เมื่อกี้โดดไปทับทีเดียวนี่อีเรสบอกยิ่งกว่าสิบล้อทับนะครับเมื่อกี้นี้ แรงจัดจัด แล้วอีซี่เกมนี้บูมซิกเพิ่งมาครับนั่นแปลว่าตอนนี้จะเริ่ม burst damage แรงนะฮะ
เป็นลิเลียนา build ที่แปลกมากจริงๆก็คือ for team ล้วนๆเลยจนถึงช่วง late game
ใช่ครับ
แต่จะว่าไปนี่ก็ไม่ถึงกัน
เล่นเพื่อทีม
late นะสิบสองนาทีแต่เกมมันไวมากจนรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปไวกว่านี้เลยนะ
เหมือนไปนานแล้วนะครับ คิวคิวเกมนี้ก็ทำได้ดีหลายๆจังหวะนะครับเมื่อกี้นี่สวยมากครับต่อซีซีกันกับทางด้านของมาร์กี้ แต่อีเลสพยายามหาพื้นที่แล้วนะครับพอหลุดตำแหน่งกันไปหมดลงไปเล่นไกลเพื่อนก็เรียบร้อยครับเสี่ยวหลินมองเห็นว่าอยู่ไหนครับ สวนกลับมาด้วย Fury of Flying Locust เรียบร้อยเลยครับ
โอ้แล้วเพิ่งจะสังเกตเห็น damage ของ Outcast ที่ เริ่มมองมาสักพักแล้วมันแปลกๆอะพอเห็น item ปั๊บก็เริ่มจะเข้าใจ Curse of Death แล้วก็
ตัดเลือดด้วยครับใช่
Spear of Longinus
อันอึดด้วยนะครับแล้วเข้าไปถ่ายแล้วตัดเลือดด้วยทั้งเอมิลี่ทั้งมาร์กี้เลยนะครับ
สำคัญมากจริงๆฮะกับสองตัวนี้ ทำให้ลิโป้เล่นยากมากทำให้เอมิลี่เล่นยากมากอะ ด้านล่างมาแล้วมังกร
แล้วไปกดดันกลางให้เข้าก่อนเพื่อเขาต้องแบ่งคนไปกันครับแล้วจะโป๊กใส่อยู่ด้านล่างครับพยายามจะ push wave เข้าไปเอาแคสไปเกาะเจาะแจ๊ะอยู่กับมาร์กี้ด้านล่างฟูซิเลตมาในจังหวะนี้แล้วออจะเป็นฟิกเกอร์เข้าไปร่วมครับแล้ว
โอ้
ด้านหลังครับคิวคิวเข้าไปกั้วอยู่แต่เสี่ยวหลินครับเข้าไปล้วงหลังได้อีเรสด้วยครับอยู่กับเอาแคสด้านในแล้วจะต่อได้ไหมต่อไม่ได้ครับปล่อยให้เด็กถุยไปก่อน
แล้วเห็น combo เมื่อกี้ไหมฮะ Gravitational Pull แล้ว Shock and Awe โดยวิฟที่อยู่นอกบ้านด้วยซ้ำสัตว์ เอ โอ อี มาจากแดนไกลฮะ
แล้วเอาแคสเข้าไปหน่วยอีกแล้วครับโอ้โหปัดอิตาเลียได้แล้วด้านใน ดี ซี บี อาร์โนเลตหนีออกไปครับเข้ามาหลามโซเทดิ้งไปแล้วตรงนี้เอาเอาเอาเป่าครับเสี่ยวหลินครับพยายามจะรวบฮะ
ยังไม่จบนะสำหรับทางฮ่องกงที่จุดยังใส่ต่อแล้วเอาแคสเข้ามาลึกมากจริงๆ คิวคิวเข้าไปยืนขวาเหมือนกันแต่เซียวลินอีกแล้วฮะด้วงตัวนั้นทำ damage มหาศาลก่อนที่จะจบเกมลงไปฮะคิวคิวพยายามจะฝืนแล้วแต่ไม่เพียงพอ เอช เค เอ ฮ่องกง Attitude Esport ขึ้นนำเป็นแต้มที่สาม match point แล้วครับตอน